สวัสดีครับ วันนี้พวกผมเช่าซีครับ วันนี้มาแมปตลอนะครับ มีอาการสะดุดบูบ้าบูบ้านะฮะ จะมาแก้ไขปัญหานะครับ ไปดูกล่องเดิมกันครับ นี่ครับได้ไปจับกล่องเดิมนะครับ คันนี้จะเป็น58ชัก5นะครับตลอครับ
เป็นลิขสิทธิ์
โอ้ได้135 G เสียวะ เอาบิวหมอบนะ
หมอบขาครับนั่งขับขาไปเบิ่งน้ำมันมันหนาต้น หนาอยู่
นี่ครับเดี๋ยวมาดูค่า AF กันนะครับ
ประมาณไป
คันนี้จะเตอ
ต้น
15 27ด้วย
15 27
อันนี้จะแก้ปัญหาเรื่องมันสะดุดนะครับ ไม่ได้หมอบ RG เท่าไหร่นะครับรถดันทิป อันนี้จะทำการอัดข้อมูลในรันแรกนะครับ อัดดูค่าน้ำมันก่อนนะครับ แล้วรันที่2เราจะมาแก้ไฟล์ครับ รีวิวรถรีวิวรถ
นี่ครับสภาพวัยรุ่นอินโดครับ รถหนักล้อโต
ย่างนัก ช่วงนี้มันค่อยซับ
พอได้ครับพอได้สวยสวย
หาสหายอ่ะ
ไม่ได้เปิดหรอกตอนนี้ไม่ได้เปิด เปิดอยู่ ไม่ได้หรอก
เรียนดูครับ ครับจะเป็นรันแรกในการแมปนะครับเดี๋ยวไปวิ่งดูค่าเอฟก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ มาดูกันครับ หายปะ อาการสะดุดหายเหรอ
คาดว่าจาก
ฮะ
คาดว่าจาก
คาดประจาก แต่อาการสะดุดยังหายไปหรอ
สามารถ
เดี๋ยวแกเดินเบากัน
จีบวกอยู่
แก่หัวก็เลยนะ
อุณหภูมิ บอกเลยว่าทอพอ
ก่อนนะ
ฮอน
อันนี้ 131G นะครับ ขึ้นมา 2G
ขึ้นมา 2G แต่ความร้อนสูงมาก
ทอบ่พ่อตรงนี้
โอ้โห ซื้อคอมาตัดต่อไป
ใส่30อ่ะ
คอมเล็ก30 32อ่ะใส่ไปเลยรถรูความร้อนมันสะสมอยู่แล้ว
อันนี้ยัง ถ้าเล่นสุดถ้ายาวๆอาจสิหลายกว่านี้ว่ะ
อันนี้คือมา 2G
ทางสั้นเลย รอบเครื่องแค่8,800อะ ยังหมด9,000อยู่
อุณหภูมิอ่ะบ่ได้
ตอน
ว้า
เบรกมันติดหรือเปล่าวะ
นี่ครับมาดูค่า AFR นะครับ
เบรกเด้ดอก
<laughs>
หาคอเปลี่ยนไหม
พอดีเอ้ย11
เวลากระแทกมันแทกวะ
บ่เกก
ยังติดหนาอยู่นิดนึงอ่ะ เอ้ยบ่หนาดอกว่ะ12 13พอดีอ่ะ
ปลายเกียร์พอดี
บ่หนาดอกพอดีเหรอ
คุณขาไป ขากลับขากลับ
จะมาดูขากลับครับ ขาไป127 G บ่หนาดอกพอดีอ่ะ เดี๋ยวแก้หัวคันเร่งกัน
นั่งครับ127 G
อันนี้ GPS นะครับนี่รอบนี้ค่า A bar นะครับ ที่ไล่กัน ยังหนานิดนึงอ่ะแต่ว่ากวาดดีใช่ไหม
อืม เนียนเนียนอะเดินเนียนอะ
แต่เกียร์ซีบ่หนาเลย
9,000ตัว9,800บ่ขึ้น9,000บ่ขึ้น9,000ครับ
ยังหนาเดี๋ยวลองลดน้ำมันก่อน เดี๋ยวจะทำการลดน้ำมันสัก 3% นะครับ ครับนี่จะเป็นรันที่2ในการแบบนะครับ ไปดูค่ายกันนะครับ มาแล้วครับรันที่2ในการแมปครับ
ไปนั่งมองไปยืนในตัวพัดลมเด็กทุกคน ยืนในตัวพัดลม
อัดน้ำมันเข้าไปเดินเบาไปอยู่
ลมอยู่ไหน
มันหนาต้น หนาหนาเตอะ
131 G เหมือนเดิมครับ มันมีตัวต่างเดินเบากว่านี่
ฟังเบิ่งหวะ
ซองเราเนี่ยไปเห็น ได้เท่าเดิมครับทายนาจะได้ป้านี่เลย
ได้แล้ว
ท่อ
เบิ่งรอบน้อยก็รอบน้อยเก่าอีก
นี่ได้หรอบเดินนี่ได้หน้าต่างเดินมามัน
ได้ 137 พุ่น
เป็นเรือนตรงตัวนี้อ๋อเป็นข้อ
เดี๋ยวลองแบต
มีเนียม
เดี๋ยวลองสิลองแบบใส่น้ำมันบ้างเมื่อกี้อัดน้ำมันไปแล้วมันเดินไปอยู่
มันบ่ได้ใส่อันนี้นำบ่ได้ใส่ไฟเบอร์ห้องแป้น มีเนียม
แต่มันหอนขึ้นมา
เออ
เอากองเดิมมันยังเดินอยู่
มันอยู่แต่ว่ามันหนาดิ มันอันนี้ดิ
นี่ครับได้131เอ้ย137 G เหมือนเดิมครับ
มันบ่ได้ระเหยคือกองแม่สิ
ต่อไปเราจะมาแก้ปัญหาเดินเบากัน อันนี้ท้ายน่าจะได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูค่า EF กันครับ ที่เราบันทึก ท้ายน่าจะได้แล้ว
เป็นดอกเดียวกัน
12 13 ถ่ายน่าจะได้เลย แต่โมครับนี่มันได้บ่
เนี่ยเรือ
เลิก
รอบเดินเบ้าครับเดินเบ้ากับช่วงหัวเกียร์ หัวเกียร์นี่สิติดนะ 10.0 น่ะ ในระหว่างรอบบ่เกิน 4,000
หัวเกียร์มันต้องหนาอยู่แล้ว หัวเกียร์ต้องติดหนาอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็บ่สะดุดบ่หยัง
น่าสิมันบ่สะดวกดีแต่มันติดตามมือดีว่ะ
ตามมือบ่มีสะดุดกระแทกอะกระแทกก็ไปเลย
นี่ครับเดี๋ยวเราแก้รอบเดินเบากันนะครับ
แต่บ่
นี่เอาเดินหอบเลยนะครับ ลูกค้าเดินหอบเลยครับเดินหอบที่รอบ 1,800 นะครับ ก็จะเสร็จแค่นี้ครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของรถไปขับดูนะครับว่าถูกใจไหมครับ
เออพี่เครื่องมันมีแต่
ว่าได้ไหมครับ เป็นไงมูลเบิ่ง โอ้ยล้อหน้าฝืดนะครับเนี่ย
ยางตัวไหนออก
ขนาดล้อหน้าฝืด
ถอดโอลิงปั๊มอ่ะถอดโอลิงตัวนอกออกตัวกัน
ขับดูธรรมดาก็ได้ใกล้ๆว่ามัน เหมือน ว่ามันแก้ปัญหาไอ้ตัวสะดุดต้นสะดุดท้ายอะไรอะสะดุด ไปแล้วครับ ถ่ายไปเอาพี่ถ่ายเลยถือไว้สิ
ขี่รถหล่นก็หายบอกเลย
โอเคไหม หยุดสะดุดอยู่อะไร เอาแค่นี้ได้ นี่นะ อันนี้ก็จะได้อันนี้แมปเสร็จแล้วนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปหน้าดูใหม่นะครับ